สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ครูนอร่ามาแล้วใครคิดถึงกันบ้างนะ ใครคิดถึงกันบ้าง <laughs> หายไปนานเลยนะคะ ครูนอร่าไม่ได้ไลฟ์นะคะอ่าเดี๋ยวใครเข้ามาแล้วนะคะ ทักทายครูนอร่าด้วยนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ระหว่างนี้ก็จะเปิดเพลงให้ฟังอีกแล้ว <laughs> เปิดเพลงให้ฟังนะจ๊ะนะคะ เปิดเพลงให้ฟังก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะช่วยครูนอร่าแชร์ด้วยวันนี้ครูนอร่าจะมาสอนวิธีการสร้างเงินใน TikTok แบบง่ายๆนะ ใช้สามเทคนิคนี้อ่าวันนี้บอกเทคนิคให้ทุกอย่างเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณอาริชาน Hi <laughs> สวัสดีค่ะนะคะ ผมผมนอร่าผมครูนอร่ากระดกค่ะ <laughs> ผมครูนอร่ากระดกค่ะนะคะ ไม่เป็นไรนะคะอ่าขอจัดผมนิดนึง <laughs> ทำไมไม่จัดให้เสร็จก่อนค่ะ <laughs> สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนนะ เดี๋ยวครูนอร่ากดแชร์ไลฟ์ก่อนนะคะ เพลงเพราะเนาะ เพลงเพราะเพลงเพราะ
'Cause we've had nothing but good days. Loving you is easy, easy like it should be. When you find the one, it can't be hard to love deeply.
<laughs> อ่าแล้วครูนอร่าดูซิเสียงชัดหรือเปล่าเอ่ยนะคะ
แชร์ไลฟ์ก่อนนะคะ
โอเคเสียงชัด เสียงชัดนะจ๊ะอ่ะโอเค <laughs> เอ้านะคะ เวลาจะกดแชร์ไลฟ์ก่อน แชร์จ้าแชร์ไลฟ์จ้า แชร์ไลฟ์ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs>
Got no doubt you put me first. You left me quiet, you love me
ครูนอร่าขอแชร์ ขอเวลานะ ประมาณสองนาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูนอร่าเริ่มสอนนะจ๊ะนะคะ ประมาณสองนาทีไม่เกิน <laughs> ไม่เกินนะไม่เกิน
The honeymoon phase eventually fades. They clearly never had it figured out anyway.
เพลงเพราะจังเลย
Yeah, we've had nothing but good days. Loving you is easy, easy like it should be. When you find the one, it can't be hard to love deeply. Loving you is easy, easy 'cause you see me for everything I am.
แชร์แชร์นะจ๊ะแชร์แชร์แชร์นะจ๊ะ
Loving you is easy. Loving you is, loving you Loving you is easy.
เดี๋ยวใครเข้ามาดูย้อนหลังนะก็ skip ช่วงแรกไปนะคะโคตรกว้างมากเอ้ย <laughs> สวัสดีค่ะรักรักรักนะคะน่ารักตลอดโค้ชกวางคุณน่ารักเสมอเลยนะคะยบยบ <laughs> สวัสดีนะคะโอ้ยโค้ชกวางมาแล้วนะคะ <laughs> ดีใจค่ะ <laughs> อ่าวันนี้นะคะเดี๋ยวครูนอร่าจะมาสอนวิธีการสร้างเงินใน TikTok แบบง่ายๆนะคะด้วยสามเทคนิคนี้เพลงจบพอดีค่ะเลิกแชร์ค่ะ <laughs> สอนเลยนะคะสอนเลยนะคะ <laughs> แบบนี้ก็มีด้วยนะคะแบบนี้ก็มีด้วย <laughs> อ่าโอเคนะคะไปเริ่มกันเลยนะคะไปเริ่มกันเลยนะวันนี้ครูนอร่าจะให้เทคนิคคือบอกเลยนะว่าครูนอร่าเนี่ยทำ TikTok มาเนี่ยประมาณสาม น่าจะสามปีแล้วนะสามปีนะที่แบบสิงอยู่ใน TikTok นะคะแล้วก็ครูนอร่าเนี่ยใช้ TikTok เป็นเครื่องมือในการทำเพจของครูในการทำออนไลน์ของครูนะคะครูนอร่าเนี่ยผลิตสื่อเนี่ยเริ่มจาก TikTok นะแล้วครูก็เอาไปลงใน YouTube ลงในเพจนะคะแล้วก็มี ไลน์ แอดนะคะลงใน ไอ จี คือลงทุกช่องทางเลยมันเลยทำให้ครูนอร่าแบบ คือแบบมีความสุขกับการอยู่ใน TikTok มากนะคะเพราะเพราะมันทำแล้วมันได้ขยายต่อทำทีเดียวก็ไปได้ครบทุกที่เลยนะคะ การที่จะสร้างเงินนะคะจาก TikTok นะคะ วิธีแรกเทคนิคแรกนะคะนั่นก็คือนะคะไม่มีเขียนกระดาษนะคะจดนะคะ <laughs> จดนะคะ วิธีแรกนะคะนั่นคือการ คุณจะมีรายได้จาก TikTok แบบง่ายๆนะสิ่งแรกนะที่ครูนอร่าเองก็ทำมาและครูนอร่าก็สร้างรายได้จากใน TikTok มา ด้วยแบบ ธุรกิจที่แบบ ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะนั่นคือเทคนิคในการสร้างตัวตนค่ะนะเทคนิคนี้เพื่อนๆไม่ต้องเสียเงินในการลงทุนเปิดธุรกิจใหญ่โตค่ะการสร้างตัวตนนะคะ ใน TikTok มันง่ายมาก และไปได้เร็วนะคะด้วยหลักของอัลกอริทึมของ TikTok ค่ะมันจะแตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่นนะยกตัวอย่างเช่นสมมติใน Facebook ใช่ไหมคุณโพสต์คลิปหรือว่าคุณไลฟ์เนี่ย ต้องมีคนกดแชร์คุณออกไปคนถึงจะเห็นถูกไหม คุณเองต้องเป็นคนกดแชร์ก่อนใช่ไหมแล้วก็ต้องให้คนอื่นช่วยแชร์ด้วยคนถึงจะเห็นแต่ TikTok อะค่ะไม่ว่าคุณจะทำคลิปหรือทำไลฟ์เนี่ย เขาจะนำส่งให้คุณทันทีอัตโนมัติดังนั้นการสร้างตัวตนใน TikTok มันเลยง่ายมากๆนะคะครูนอร่าเทียบนะเป็นอัตราส่วนในแบบส่วนตัวของครูนอร่านะคือ ถ้าใน TikTok เนี่ยเรียกว่าเป็นสิบเท่าของในเพจนะคะเพราะว่าในในเพจครูนอร่ามีผู้ติดตามหลักพันใช่ไหมแต่ใน TikTok อะครูเป็นหลักหมื่นนะคะเป็นหลักหมื่นคือมันสิบเท่าแล้วมันเร็วมันเร็วมากนะคะดังนั้น เทคนิคการสร้างรายได้วิธีแรกที่ครูนอร่าให้คือการสร้างตัวตนใน TikTok ในระหว่างที่ครูนอร่าเดินทางสร้างตัวตนใน TikTok นั้นนะคะครูนอร่าก็ขายประกันได้ค่ะนะคะมีรายได้เข้ามาและนะคะและคือมันไม่จำเป็นว่าคุณต้องมีผู้ติดตามเยอะมากคุณถึงจะมีรายได้นะคะคุณถึงจะประสบความสำเร็จไม่ใช่นะคะรายได้จากที่คุณทำ TikTok มันจะมาระหว่างทางเรื่อยๆนะคะ ยกตัวอย่างนะอย่างครูนอร่าใช่ไหมช่วงแรกที่ครูนอร่าทำเอ่อ TikTok นะคะทำในช่องของประกันเพราะอะไรตอนนั้นคือครูอินกับการที่อยากจะนำความรู้ทางด้านประกันออกมาเพราะว่าในเรียกว่าในโซเชียลหรือใน TikTok ตอนนั้นนะยังคือยังไม่มีคอนเทนต์เรื่องประกันเลยไม่มีเลยนะคะครูนอร่าแบบเฮ้ยแล้วอยากทำมากนะครูนอร่าสนุกมากครูนอร่าก็ทำค่ะทำคอนเทนต์ออกมาสนุกสนุกสนุกนะคะแล้วก็ให้ความรู้ไปด้วยนะคะแล้วระหว่างทางก็จะมีลูกค้าค่ะทักมานะคะทักมาแบบไม่รู้จักกันบ้างนะไม่รู้จักกันเลยนะคะก็มีทักมาซื้อประกันนะคะอันนี้ก็เป็นรายได้ที่มันสร้างขึ้นในระหว่างการสร้างตัวตน เห็นไหม นี่เป็นรายได้ที่แบบว่าเห็นไหมสมมติว่าถ้าคุณนะคะเป็นตัวแทนประกันนะหรือคุณเป็น ใครก็ได้นะคะใครก็ได้ที่อยากสร้างธุรกิจนะคะคุณ คุณสามารถเอาหน้าออกกล้อง และก็มีเซลล์ขายให้คุณอัตโนมัตินะคะเวลาคลิปของครูนอร่า run นะหรือว่ามีคนมาดูย้อนหลังอ่ะก็เหมือนครูนอร่าแบบพูดเรื่องเดิมๆให้คนคนจำนวนมากได้ฟัง และแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นเซลล์ให้ครูนอร่าเองคือคลิปหนึ่งคลิปของครูนอร่าเป็นเซลล์ให้ครูนอร่าอัตโนมัติไม่ต้องมาจ้างใครและไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางใช่ไหมทำคลิปทีเดียวนะคะก็จบแล้วหรือแม้กระทั่งเวลาครูนอร่าทำไลฟ์ใช่ไหมครูนอร่าก็จะบันทึกเอาไว้ทั้งใน YouTube นะคะแล้วก็ในเพจด้วยนะคะก็จะมีคนเข้ามาดูย้อนหลัง ถูกไหม และนี่แหละมันคือการสร้างรายได้ แบบ ไม่ต้องลงทุนใดๆเลยและแบบง่ายมากนะคะแบบง่ายมากสิ่งสำคัญคือคุณต้องทำด้วยความสุขของคุณนะคะ อย่างของครูนอร่าเนี่ยช่วงแรกครูนอร่าทำด้วยเรื่องประกันเพราะครูนอร่าแบบ ฉันอยากจะเอาออกมามากนะมันเป็น inner ข้างในแบบเรื่องนี้คนต้องรู้นะฉันอยากช่วยให้เขารู้คนต้องรู้นะก็เอาออกเอาออกมาจนวันหนึ่งเอ้ยครูนอร่าเนี่ยเดินทางระหว่างทำระหว่างทำ TikTok มาเรื่อยมันก็สะสมประสบการณ์เฮ้ยฉันจะทำ TikTok ฉันทำยังไงวะมันต้องใช้อะไรมั่งคือครูนอร่าก็จะศึกษาศึกษาศึกษาจนกระทั่งเฮ้ยพอถึงจุดจุดหนึ่งที่ครูนอร่าแบบ มันไม่ใช่แค่เรื่องประกันอย่างเดียวละที่ฉันสามารถให้คนได้ที่ฉันสามารถช่วยคนได้ฉันสามารถช่วยคนในด้านการสร้างตัวตนการลงมาสู่ TikTok การ เข้ามาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ด้วยเทคนิคที่ครูนอร่าได้ใช้มาตลอดการเดินทางที่ครูนอร่าทำคลิปเกี่ยวกับประกันมา เห็นไหมนี่ก็คือมันไม่ใช่แค่เรื่องประกันแล้วมันเป็นเรื่องทักษะเรื่องความรู้ความเชี่ยวชาญที่ครูนอร่าสั่งสะสมมานะที่ครูนอร่าสะสมมาเรื่อยๆนะคะดังนั้นนะคะการสร้างตัวตนครูนอร่าจะบอกว่าการสร้างรายได้ของคุณมาจากการสร้างตัวตนก่อนเมื่อคนรู้จักคุณนะคะรักคุณศรัทธาคุณใช่ไหม และความรู้ของคุณเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่อง ประกันอย่างเดียวละ เป็นเรื่องอื่นละ เป็นเรื่องของการสร้างตัวตน ครูนอร่าก็ผลิตคอร์สออกมานะคะ มีทั้ง online coaching มีทั้ง private นะคะ มีทั้งแบบ พรีเมียมพรีเมียมโปรแกรม คือมันสร้างเป็นมูลค่าได้หมดเลย ถ้าใครนะคะอาจจะคิดว่า เฮ้ย การที่เราจะสร้างเงินใน TikTok เฮ้ยต้องมีผู้ติดตามเป็นแสน เป็นแสนเป็นล้านถึงจะสร้างเงินได้ ไม่จริงนะคะ ไม่จริง ไม่จริงเลยนะคะ แค่คุณได้มองเห็นของดีในตัวคุณ แล้วเอาออกมานะคะ ไม่ว่าใครก็ตามนะที่ทำ TikTok แล้วเอ้ยมีแบบเชี่ยวชาญแล้วเก่งแล้ว แล้วอยากจะสอนเพิ่มนะคะ อยากจะเพิ่มการขยายนะคะ ขยายให้ช่วยคนนี้มากขึ้น คุณสามารถนำความรู้ที่คุณทำใน TikTok มาผลิตเป็นคอร์สได้ มันไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นครูนอร่าทำคนเดียว คนอื่นก็ทำได้ เพราะทุกคนจะมีฐานแฟนของคุณ ทุกคนจะมีคนของคุณอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นถ้าหากว่าคุณแบบสั่งสมประสบการณ์คุณแล้วนะในการทำ TikTok คุณสามารถอัพนะคะ เรียกว่าอะไรเพิ่มอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างรายได้ให้คุณนะคะ นั่นคือการคุณอาจจะสอนเกี่ยวกับการทำ TikTok สอนเกี่ยวกับการทำออนไลน์ สอนเกี่ยวกับการไลฟ์ เป็นประสบการณ์ที่มันอยู่ในตัวคุณและคุณดึงมันออกมาโอเคไหมแต่สิ่งแรกที่คุณต้องเริ่มทำนั่นคือคุณต้องเริ่มจากจุดเล็กๆของคุณก่อนว่าตอนนี้คุณอยากทำอะไรนะคะ แล้วคุณก็ทำคอนเทนต์แบบนั้นออกมาก่อนนะคะ แล้วค่อยๆดูตัวเองว่าชอบแบบไหนชอบทางไหน อยากทำอะไรเพิ่มไหมอยากขยายอะไรเพิ่มไหมแบบนี้โอเคไหมนะคะ อันนี้คือสิ่งแรกที่สร้างรายได้เพราะครูนอร่าเนี่ยนอกจากนะคะนอกจากจะขายประกันได้นะยังมีทั้งคอร์สออนไลน์นะคะ ทั้ง coaching และยังมีอีกหลายโปรแกรมมากๆ ซึ่งมันเป็นรายได้ที่ให้ครูนอร่าถูกไหมมันเป็นการสร้างมูลค่าของตัวครูนะคะ เห็นไหมจะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวว่าเฮ้ยต้องมีผู้ติดตามเยอะๆถึงจะทำได้ทำได้เลยครูนอร่าก็เห็นอีกหลายคนมากๆนะผู้ติดตามแบบเป็นหลักพัน แต่เฮ้ยเขามี skill เขาศึกษาทางด้านนี้เขาก็เอามาสอนเอามาสอนนั่นก็เป็นการสร้างรายได้ของเขานะคะดังนั้นบอกเลยว่าอันนี้คือวิธีการสร้างรายได้แบบง่ายๆที่คุณเองก็ทำได้ด้วยต้นทุนแบบว่าไม่มีอะไรเลยแค่มือถือก็ทำได้แล้วนะคะอ่านะคะ ต่อไปนะคะต่อไปคือข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองนะคะ อืมอืมข้อที่สองใครอยากรู้บ้างนะคะใครอยากรู้บ้างนะคะสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยใช้เวลาในการสร้างตัวตนมันอาจจะนานอาจจะเหนื่อยอาจจะท้ออะไรอย่างเงี้ยข้อที่สองทางลัดที่สองนะเทคนิคที่ครูล่าให้นั่นคือคืออะไรใครอยากรู้บ้าง <laughs> ใครอยากรู้พิมพ์แชร์รัวๆนะคะพิมพ์แชร์รัวๆนะคะอ่านะคะข้อที่สองนั่นก็คือการยิง ad ใน TikTok อืมนะคะการยิง ad ใน TikTok สำหรับสายขายเลยนะคุณสามารถยิง ad ขายของใน TikTok ได้ และออเดอร์ดีกว่าใน Facebook ด้วยนะ นะค่า ad ก็ถูกกว่านะคะโอ้โหบอกเลยว่าการมาสร้างรายได้ใน TikTok เนี่ย คือออเดอร์คือมหาศาลนะคะมหาศาลนะคนที่ เป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วร่ำรวยนะคะจากการยิง ad ใน TikTok ขายสินค้ามีเยอะมากนะมีเยอะมากนะคะดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ทำ TikTok เลยนะครูนอร่าแนะนำว่าให้คุณได้โดดลงมาทำได้แล้วนะคะโดดลงมาทำได้แล้วนะคะอย่าปล่อยให้มันนานเกินไปนะคะเพราะถ้านานเกินไปมันก็จะเหมือน ad ใน Facebook ที่นับวันก็ราคามันก็สูงมากขึ้นใช่ไหมอ่าตอนนี้ก็คือเรามี TikTok นะคะดังนั้นครูนอร่าแนะนำว่าลงมาเรียนศึกษาทาง TikTok ก่อนนะแล้วคุณสามารถยิง ad ขายของใน TikTok ได้สำหรับสายที่แบบว่า อยากจะได้รับเงินเร็วๆแต่คุณเห็นไหมว่าสิ่งหนึ่งที่สำหรับเทคนิคข้อที่สองที่มันต้องมีนั่นคือการลงทุนยิง ad ซึ่งมันจะแตกต่างจากข้อแรกดังนั้นสำหรับคนที่ไม่มีทุนอะไรเลยนะคะครูนอร่าแนะนำเทคนิคแรกนั่นคือการสร้างตัวตน นะสร้างตัวตน มันจะสร้างรายได้ให้คุณแบบ มหาศาลและตลอดกาลด้วยตลอดกาลด้วยนะอืม แต่วิธีที่สองเนี่ยการยิง ad ขายของใน TikTok มันก็จะรวดเร็วมากขึ้นใช้เวลาน้อยลงแต่ก็คือคุณต้องมีการลงทุนในการค่ายิง ad ใช่ไหม แต่เทคนิคที่สามที่ครูนอร่าจะให้นะคะหูวันนี้จะให้มาแบบเยอะๆในสำหรับเทคนิคข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือนะคะในเทคนิคข้อที่สองนะครูนอร่าไม่ได้ลงลึกนะคะไม่ได้ลงลึกแต่ครูนอร่าเอามาบอกให้คุณได้รู้ว่าเฮ้ยการทำ TikTok เนี่ยมันสร้างรายได้แบบนี้ได้นะหลายๆคนไม่รู้นะคะดังนั้น ไลน์นี้นะคะจะช่วยคุณนะคะอ่านะคะส่วนเทคนิคข้อที่สามนะคะนั่นก็คือ การเปิด TikTok Shop ค่ะ TikTok Shop คุณไม่ต้องเสียเงินค่าสมัคร สมัครฟรี อืม นี่คือการสร้างรายได้ให้กับคุณ โดยที่ไม่ต้องแคร์ว่าคุณมีผู้ติดตามเท่าไหร่ เพียงแค่คุณมีอยู่ในสามเกณฑ์หนึ่งก็คือคุณมี อายุบัญชีที่คุณจะเปิด TikTok Shop น่ะ ต้องเป็นอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปนะคะสองคือช่องของคุณไม่เคยทำผิดกฎชุมชนนะคะประวัติดีมาตลอดสามนะคะคุณจะต้องเปิดทะเบียน TikTok Shop ใน Thailand นะ TikTok Shop Thailand นะคะเพราะว่าข้อผิดพลาดส่วนใหญ่ก็คือจะไปเปิดใน TikTok Shop Indo นะคะซึ่งมันก็จะเปิดไม่ได้ไงนะคะดังนั้นคุณเวลาคุณลงทะเบียนคุณก็ต้องเลือกให้มันถูกต้องนะเมื่ออยู่ในสามเกณฑ์นี้คือคุณเปิด TikTok Shop ได้เลย และข้อดีของการเปิด TikTok Shop คือ คุณไลฟ์ได้ คุณไลฟ์ได้เลยคุณไม่ต้องแคร์ไม่ต้องมาดูว่าฉันมีผู้ติดตามเท่าไหร่ตอนนี้นะถึงพันหรือยังนะยังไม่ถึงก็ยังไลฟ์ไม่ได้คือพอมี TikTok Shop แล้วไลฟ์ได้เลยนะคะ จากลูกศิษย์นักเรียนในคอร์สครูนอร่านะโค้ช เอส นะคะพี่ เอส Online Shortcut นะคะ เปิด TikTok Shop แล้วผู้ติดตามอยู่ประมาณ แปดร้อย นะคะ ไลฟ์ได้มีปุ่มไลฟ์ได้แล้วนะและไม่ใช่แค่โค้ชเอสคนเดียวค่ะ ยังมีลูกศิษย์ครูนอร่าอีกนะคะ ที่เปิด TikTok Shop แล้วได้ปุ่มไลฟ์มาแล้วค่ะนะคะ แล้วคุณคิดดูเวลาเปิดมีปุ่มไลฟ์แล้วคือมันทำได้ทุกอย่างแล้วอะคุณจะขายของคุณก็ขายได้ ถูกไหมคุณจะสร้างผู้ติดตามจำนวนมากขึ้นก็ทำได้เลย เพราะเวลาคุณไลฟ์เนี่ย ช่องของคุณก็จะเปิดการมองเห็นมากขึ้น เพิ่มโอกาสที่คุณจะมีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้น มีฐานแฟนฐานลูกค้าของคุณเพิ่มมากขึ้นจากการไลฟ์แค่ครั้งเดียวนะคะ และถ้าคุณไลฟ์ได้บ่อยคุณก็ยิ่งเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ของคุณได้มาก นะอันนี้คือประโยชน์ของการแบบเปิด TikTok Shop นะ เออ แล้วคุณก็จะบอกว่าใน TikTok Shop นะไม่ว่าคุณจะมีสินค้าหรือไม่มีสินค้าคุณก็ทำได้ คุณก็สร้างรายได้ได้นะคะ TikTok Shop อาจจะแบ่งสินค้าเป็น สอง อย่างนะ อย่างแรกนะคะประเภทที่หนึ่งนั่นก็คือประเภทของสินค้าของตัวเรานะคะ เช่นครูนอร่ามีเสื้อยืดนะคะในการขายนะ อันนี้เป็นสินค้าของครูนอร่านะคะครูนอร่าลงสินค้าเสื้อยืดเนี่ยใน TikTok Shop แล้วอนุมัติเรียบร้อยแล้วก็คือครูนอร่าสามารถขายเสื้อยืดได้ใช่ไหมและอย่างที่สองนะคะคือสินค้าที่ครูนอร่าหรือว่าคุณเองเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้า แต่คุณเป็นนายหน้าให้เขา และการเป็นนายหน้าขายของให้เขาเนี่ยคุณไม่ต้องสมัครไม่ต้องเปิดบิลไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะแค่ไปเอาสินค้าของเขามาวางในช็อปของตัวคุณ แค่นั้นเลยค่ะ มันง่ายแค่นี้เลยนะคะง่ายแค่นี้เลยง่ายกว่านี้มีอีกไหมนะคะ <laughs> ง่ายกว่านี้มีอีกไหมคือมันง่ายมากนะคะแล้วเวลาคุณเอาสินค้าของคนอื่นมาลงแล้วในช่องคุณนะคะมีฐานแฟนคุณมาดูเอ้ยในช่องคนนี้นะคะ คนนี้เขาฉันชื่นชอบนะเออเขามีขายอะไรบ้างนะไปลองเปิดดูนะคะอ่ะแล้วถ้าเกิดเขาสั่งซื้อจากในช่องของคุณคุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นตามที่ร้านค้าร้านนั้นเขากำหนดเอาไว้ นะคะ โดยที่คุณไม่ต้องส่งของเองไม่ต้องทำอะไรเลย รอถอนตังออกมาอย่างเดียวดีไหมล่ะเออนะคะอันนี้คือช่องช่องทางการสร้างรายได้คุณนะคะใน TikTok แบบง่ายมากไม่ต้องลงทุนอะไรเลยเห็นไหมมันง่ายแค่นี้เองดังนั้นใครยังไม่ได้เปิด TikTok Shop นะครูนอร่าแนะนำว่าเปิดด่วนๆนะคะไม่มีอะไรจะเสียมีแต่ได้นะรีบไปเปิด TikTok Shop นะถ้าใครเปิดแล้วติดขัดปัญหาตรงไหนนะก็ทักมาถามครูนอร่าได้นะคะครูนอร่าเนี่ยรับปรึกษาแบบหลายเคสมากๆนะคะบางคนอาจจะติดเช่นนะเช่นนะบางคนนะคะ ถ่ายรูปบัตรประชาชนนะคะในการยื่นเอกสารส่วนตัวใช่ไหมปรากฏว่าถ่ายแบบ ตกขอบไปหน่อยมันก็เลยไม่ผ่านนะคะดังนั้นแบบถ่ายให้พอดีนะคะอันนี้คือแบบเป็นข้อผิดพลาดบางอย่างแบบจุดเล็กๆนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องทำให้ผ่านหรือไม่ผ่านเออนะคะนะแล้วก็บางคนนะอาจจะมีปัญหาว่าเปิด TikTok Shop เปิดแล้วปรากฏว่ามันไปโยงกับบัญชีเก่า ซึ่งครูนอร่าจะให้เทคนิคนะคะไม่เคยบอกในคลิปเลยนะเป็นไลฟ์นี้ไลฟ์แรกเลยนะที่ครูนอร่าจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิด TikTok Shop นะคะคุณดูไลฟ์นี้นะคุณจะไปเปิด TikTok Shop ได้แบบสบายใจนะคะนั่นก็คือ ให้คุณเช็คก่อนว่า บัญชีที่คุณจะใช้ขายของนั้น คุณเปิดด้วยอีเมลหรือเบอร์โทรไหม นะคะ เพราะเวลาคุณสมัครเนี่ยเขาจะให้คุณใส่อีเมลใส่เบอร์โทร และทีนี้ถ้าเกิดว่าอีเมลกับเบอร์โทรคุณน่ะมันเป็นบัญชีเก่าที่คุณไม่ได้ใช้นะหรือเป็น user เก่าที่คุณแบบไม่ไม่ได้ต้องการจะใช้มันแล้ว มันแบบเออมันไม่ work นะแต่มันมีอันใหม่ work ดังนั้นคุณแบบเช็คให้ดีก่อน นะคะ ไม่งั้นแล้วคือคุณจะต้องแบบมาหาทางแก้อีกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะเฮ้ยแบบทำไปแล้วนะคะ ไม่รู้จะแก้ยังไงก็ทักไปที่ ไลน์ แอด krunorah ได้เลยนะคะ แอดนะมีตัวแอดด้วยนะก็ K R U N O R A H นะคะ ปรึกษาโดยตรงกับครูนอร่าได้นะคะใน ไลน์ แอดเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนนะมีแบบ ไม่เหมือนกันเข้าใจไหม ทีแรกนะครูนอร่ากะว่าจะเปิดคอร์สสอน TikTok Shop นะ แต่หืมในรายละเอียดของแต่ละคนมันแตกต่างกันมากเลยนะ ดังนั้นครูนอร่า คือเปิดเป็นแบบ online coaching น่าจะเหมาะสมนะ น่าจะช่วยเพื่อนๆได้มากกว่าแบบเฉพาะเจาะจง เพราะว่าสมมุติถ้าคุณแบบเรียนเป็นคอร์สเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบภาพใหญ่แต่เวลาคุณเปิดเวลาคุณทำแล้วมันติดขัดปัญหาตรงไหนอะ่ะ มันจะเฉพาะเจาะจงกับคุณมากกว่า ดังนั้นครูนอร่าก็เลยมีเปิด online coaching นะสำหรับทำ TikTok Shop หรือคุณอยากจะปรึกษาครูนอร่าเกี่ยวกับการทำ TikTok หรือเกี่ยวกับการทำคอร์สหรืออะไรก็ได้ทางด้านจิตวิญญาณทางด้านความสุข คือ online coaching เนี่ยคือเปิดให้ฟรีดังนั้น คุณเตรียมว่าคุณอยากจะคุยหรือปรึกษากับครูนอร่าเรื่องอะไรนะ แต่ในสำหรับไลฟ์เนี่ยครูนอร่าบอกเลยว่า การที่คุณได้เปิด TikTok Shop เนี่ยและเพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณได้มากที่สุดนะแนะนำเป็น online coaching สำหรับเปิด TikTok Shop นะคะ ซึ่งครูนอร่านะคิดราคานะคะ คือปกตินะ online coaching คือ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ใครมาเจอไลฟ์นี้นะคะ ครูนอร่าให้ราคาพิเศษอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ และแถมให้อีก หนึ่ง ชั่วโมง นะคะ แถมให้อีก หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เท่ากับว่า หนึ่ง แถม หนึ่ง นะคะ เท่ากับคุณจ่ายแค่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ คุณได้ coaching กับครูนอร่านะคะ เต็ม สอง ชั่วโมงนะคะ เนี่ยเป็นแบบช่วยคุณละนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะมีคน support นะช่วยดูให้หน่อยนะ เพราะครูนอร่าก็เห็นหลายคนแบบอยากให้ครูนอร่าจับมือทำเลยนะคะครูนอร่าก็เลยเอางี้แล้วกันนะเราเปิดเป็น online coaching ให้นะ จะได้สะดวกในการที่จะเริ่ม coaching ได้เลยนะคะ แล้วก็สะดวกในการที่จะเปิด TikTok Shop ของเพื่อนได้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็ทักไปที่ ไลน์ แอดได้เลยจ้ะ แอด krunorah นะ คุณจะได้สมบูรณ์แบบไปเลย โอเคไหมนะคะ โอเคไหมคะ <laughs> โหแบบครูแบบชอบมากเลยนะใน TikTok Shop นะมันแบบ เออเขาต้องขอบคุณแพลตฟอร์มเขาที่เขาออกแบบมานะคะ ต้องขอบคุณเขามากๆเลยที่แบบเป็น อะไรที่สร้างรายได้ให้กับพวกเราแบบง่ายๆด้วยนะนะ แต่สำหรับคนที่เป็นแบบในฐานะของ ตัวเราเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เป็นเจ้าของสินค้าในการลงรายละเอียดสินค้าเนี่ยมันจะต้องมีการบิดคำ หรือจะต้องรู้ว่าคำไหนควรใช้คำไหนใช้ไม่ได้คำไหนใช้แล้วเขาให้ผ่านนะคะเขาอนุมัตินะคือไม่ได้หมายความว่าสินค้าที่เราเอาลงไปเนี่ยมันจะอนุมัติทุกอย่างนะเขาจะตรวจสอบทุกคำทุกคำเลยนะคะ <laughs> ตรวจสอบทุกคำนะดังนั้นเราต้องรู้ว่าคำไหนใช้ได้คำไหนใช้ไม่ได้นะคะซึ่งเดี๋ยวถ้าสำหรับเพื่อนๆที่มาโคชชิ่งกับครูนอร่านะครูนอร่าก็จะได้ดูให้แบบเฉพาะว่าเฮ้ยอันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ไม่ได้นะมันแบบเฉพาะเจาะจงไปในแต่ละบุคคลแต่ละสินค้านะคะดังนั้น ตัดสินใจให้กับตัวเองนะคะได้เปิดรับนะรายได้ทุกช่องทางนะจ๊ะอ่านะคะเดี๋ยววันนี้ครูนอร่าสรุปให้นะคะ เทคนิคในการสร้างรายได้ใน TikTok นะคะแบบง่ายแบบที่แรกแบบที่แรกนะคะแบบหนึ่งนะคะแบบหนึ่งนั่นก็คือการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แบบนี้คือไม่เสียเงินนะคะสร้างรายได้ตลอดเส้นทางโอเคไหมนะคะอ่าแบบที่สองคือการยิง ad ขายของใน TikTok นะคะและแบบที่สามนี่คือการเปิด TikTok Shop ค่ะซึ่งครูนอร่าจะบอกว่าแบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามสามารถทำได้หมดเลยนะคุณสามารถทำได้หมดคุณไม่จำเป็นต้องเลือกว่าเอ๊ะฉันจะเอาแบบไหนดีนะคุณมีสิทธิ์ทำได้ทั้งสามทาง โอเคไหมนะถ้าใครอยากจะปรึกษาครูนอร่าเพิ่มเติมก็ทักไปที่ไลน์แอดครูนอร่านะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่กดแชร์นะคะรวมถึงคนที่มาดูย้อนหลังนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายค่ะ น่ารักที่สุดเลยนะคะกด